น้องปังปอนนะครับ มาขอโชคขอลาภอยู่ที่เจ้าแม่จุฬามณีนะครับ เดี๋ยวได้เลขตัวอะไร เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ น้องปังปอนวันนี้เดินทางมากับลุงป้านะครับ ตรงไหนแรงครับ ฮะ ตรงไหนแรง ตรงนี้แรงกว่าทุกที่ใช่ไหมฮะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้แรงกว่าทุก ต้นนี้เป็นต้นเก่าแรงเนาะ ต้นเก่า สัมผัส
ตามแม่บายสีได้เลยค่ะ
แม่บายสีใช่ไหมอ๋อครับเดี๋ยวให้แม่บายสีสัมผัสนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็แรง อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตามที่ตรงนู้นกัน
แม่จุฬามณีนะคะท่านผู้ชม
คนมีเซนส์ที่เดินทางมาจากโคราช
อ๋อ
เดินทางมาจากโคราช แม่ถึงสัมผัสได้ ว่าต้นตรงต้นต้นมันแห้ง ต้นต้นสุดๆนะ แห้งแห้งแข็งแห้งกว่าทุกหมอง
อืม
สีสีทั้งเบิดทุกต้นทั้งเบิด ทั้งเบิดอ่ามีอยู่ทั้งเบิดหกต้น หกต้นแต่แต่ว่าต้นนั้นที่แห้งที่สุด ต้นอยู่ฝั่ง
แม่ไปสัมผัสแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
แม่แม่แม่ไปสัมผัสแล้ว เป็นไปสัมผัสแล้วเป็นสัมผัสได้ว่าต้นต้นที่ ที่ดำๆแห้งกว่าหมู่
ต้นต้นอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ต้นตรงนู้นตรงฝั่งนู้น
ตรงฝั่งริมนู้น
ริมนู้น
อ๋อค่ะ
ตรงที่ว่างโทรศัพท์นะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ ตรงฝั่งนู้นใช่ไหมครับแรง
ตรง
ตรงนี้เฉยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตรงตรงแรงอยู่ตรงนี้
เราตามดูแม่บายสี
เดี๋ยวจะตามไปดู จะตามไปดูนะครับ ตามไปดู คุณแม่ แม่แม่บายสีเหรอ แม่บายสีกำลังสัมผัส อืม
แม่บายสีก็มาสัมผัส ต้นตะเคียน
ต้นนี้ต้นนี้แรงที่สุดใช่ไหมครับ ขนลุกเลย
นี่ครับผมก็เกิด
ขนลุกเลย
อาการเหมือนกันครับ ขนาดผมถ่ายอยู่ผมยังขนลุกเลย มาถึงจุดนี้นะครับมาถึงจุดนี้
หืม
ถ้าสิขอขอตรงนี้
ถ้าจะขอต้องมาขอต้นนี้ต้นนี้จะแรง อ๋อ สัมผัสได้ขนลุกเลย ครับ
คนไหนที่จะมาขอเนาะ
ให้แม่
รากหรือเปล่า
หืม
ราก
ฝั่งนั้นเป็นโคนหรือเปล่า
เป็นโคนครับ
เหมือนเหมือนกัน
เป็นโคนเป็นโคนครับ
เป็นโคน
อันนี้กว่าเป็นต้นเนาะ
ตัวนี้เป็นต้น ตัวนี้ก็มีโคนไหมหนูเป็น
โคนคือกัน
โคนหรือโคนเหมือนกันเหรอ
ตรงเงาอะนะ สองต้นบ่ครับ
แม่นี่แรงมากใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ครับต้นนี้นะครับ
ต้นนี้ก็ต้นเหมือน
แรงมาก
ต้นนี้แรง
แม่บอกว่าแรงมาก
ลองขอแกดูเนาะ
จ้ะ
ดูผมขับก็ได้เลย
แป้ง
แม่บายสี
มีแป้ง
แม่บายสีบอกว่า
เลยครับ
แม่บายสีบอกว่าแรงมาก
ปอนปอน ปอนหญิงลองมาขอดู
ให้มาขอต้นนี้นะคะท่านผู้ชม
น้องปอนมาขอที่ครับ
น้องปอนลองขอที่ว่า
น้องปอนมาแล้ว น้องปอนคนสวยมาแล้ว น้องปอนคนสวย
แป้งมาขอแกดูเผื่อแกจะเปิดให้
แป้งพอ
อ๋อแป้งมาแล้วครับ แป้งมาแล้ว แป้งมาแล้ว
แป้งแป้งวัยรุ่นตัวนี้แป้งวัยรุ่นแป้งวัยรุ่น
โอ้แป้งสีชมพูออกแดงๆเลยนะนี่
ออกตัวแดง
สงสัยจะแดงโล่เลย
นะครับ
เปิดตรงไหนก็เปิดเด้อตรงนี้ขึ้นนี่นะตรงนี้คือมีคนมาขอ
มีคนมาขอแล้วใช่ไหม
ขนลุกสู้เลย
เปิดให้เด้อ
เปิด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 
สงก็ถูกไปถูกนะคะ
ตัวไหนครับน้องปอนเห็นแล้วบอกด้วยนะครับ น้องปอนคนสวย
ปากหวาน
นะเด้อ
ตามน้องปังปอนกับกับกับอะไรนะ กับน้องอะไรนะ
แม่บายสี
แม่บายสีแม่บายสีนะครับ แม่บายสีกำลังทำ
เอาให้ชัดเด้อ
เอาให้ชัดเด้อ
เอาให้ชัด
ขอให้ชัดขอให้ตรง
ต้นนี้เลยครับ เลยขอกับต้นนี้
นี่หนูมองเห็น
ลุ้นครับลุ้นลุ้นใจเราที่เดิมนะครับ
ตรงนี้จะเป็นเส้นใหญ่
ขอจะให้ตัวไหนครับ
เห็นไหม
ๆหืมเห็นตัวไหนครับ
เห็นเป็นสามห้า
สามห้า
เห็นเป็นสามห้า
สามห้า
เห็นเป็นสามห้า
สามห้า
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 ทำไมแกหายแค่ตรงนี้
ให้ตัวเก่า
เออทำไมกินมาตัวเก่า
สามหรือสองลดมาสองก็ได้นะเพราะตรงนั้นเพราะตรงนั้นก็เห็นสองห้า
มันเป็นเลขสามเลขห้า
สามห้าใช่ไหมครับ
ห้า
ให้แค่สองตัวเองเหรอ
นี่ครับใครเห็นสามห้าแล้วครับ
อืมผมก็เห็นเหมือนกันครับ
เห็นสามห้าไหม
ใช่ใช่ครับ
สามห้า
เราเป็นตัวน้อยๆหนึ่ง
เออใช่
แต่เป็นตัวน้อยครับแมน
เห็นไหม
เห็นครับเห็น
เห็นแล้วหนึ่งสามห้านะครับ
ใช
ตรงนี้บอ่
ใช่ค่ะสามห้า
เห็นเป็นหนึ่งสามห้าหรือเปล่า
ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะพี่สมุด
จ้ะจ้ะ
สามห้าจริงด้วยนะ
หืม
ในกล้องเรา
ทำไมแกให้แค่ตัว
สามห้าหน่อยๆนะ
น้องปังปอน
เออ
เออทำไมแกให้เห็นแค่
ขออนุญาต
ห้าชัด
ตัวเดียว
ได้ค่ะได้
ใช่ชัด
อาชิ
เห็นไหม
ตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
สามห้า
ลดแต้มหนึ่งก็เป็น
สาย
ใช้ทั้งพี่
สอง
สายตานะครับ
ทั้งมุมนี่คือกันบ่
มุมนี้ค่ะมุมมุมเห็นเห็นบอล
ลดแต้มหนึ่งก็เป็น
ส่วน
สามห้าก็สี่ห้าจ้ะ
สามหากับสี่หา
จ้ะ
อ๋อที่อยู่ใน ในแป้งที่แป้งท่าบนหนึ่งนี่แม่นบ่ครับโอ้ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ จ้า มีโชคมีลาภให้จะได้มาเหตุบุญก็วัด
ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ